สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาหลิ้นเถียงแม่ใหญ่เซียน เถียงพ่อใหญ่สิงห์เด้อพี่ ลาวนอนนาตลอด นี่แม่ใหญ่เซียนนี่นั่น <laughs> อันนี้ลูกสาวลาวยายเหิม ในสายลับไปเบิ่งลุงก่อน
ยังบ่นี่
นี่ลุงสิงห์อันนี้นะ โอ้ย คือมาใส่สิ้นกระโปรงวะ เข้าซ่องเลยลุง แอคท่างามๆ พ่อใหญ่น่ะเบิ่งแล้ว โอ้ เฒ่าสิงห์แล้วก็ว่า
เออ
นี่
ลาวเบิ่งเด้
เออ เถียงนาเพิ่น
บ่เฒ่าเนาะคือเก่า ว่าได้ลุงสิงห์
สิงห์ก็สิงห์ดงว่ะ เอาอีกแล้ว
เว้าคักเนาะ
สิมืดๆ ว่ะ
เป็นเช้าแล้วบ่สู้เฮ้ย
เป็นอะไรมันแบบว่าเป็นเบาหวานน่ะ
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งทุ่งนาเพิ่นเนาะ บรรยากาศนำไฮ่นา นาป้าเซียนเด้อนี่เด้อ นาพ่อลุงสิงห์ ข้าวก็บ่ได้งามเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ ไม่ใช่งัวตู้เจ้านะ ตัวนั้นบ่ลุง นั่นบ่งัวตู้นะ ข้าวก็บ่งามเนาะ อุ้ย ไฮ่นี่บ่แห้งก็เหลืองปานทอง อันนี้ใบหูเสือเนาะ กินกับลาบกับก้อย ยายเหิมลาวเลี้ยงงัว มันบ่แม่นงัวตู้นะ ตัวนั้นก็เป็นคือกัน มันเป็นแนวนี้นี่ บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง 5 โมงแลงบ้านเฮา เออ พุ้นน่ะ เพิ่นปลูกกล้วยปลูกอ้อยไว้แคมทุ่งนาฮะ เอาแล้ว สบายดีพี่น้องนะแม่ นำมาหยัง งัวตกใจ บุญมีได้เมืองนี่ ฮอดเมกาผู้ได้เมืองนี่ งัวเอ้ย บ่ธรรมดา นี่ใช่อีวีกจ้ะนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมนุษย์ต่างดาว งัวต่างดาวพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง หั้นเด้ ข้าวเพิ่นก็บ่ค่อยงามเนาะ ข้าวปีนี้เป็นโรคเด้อ บ่งามอีหลีนะลุง เป็นแบบบ่แตกกอ คนป่าอันนี้นะพี่น้องเอ้ย กำลังกินหมากเขียบ <laughs> กินดูลุง คือคนป่าเลยเด้อ โอ้ย มาถ่ายคนป่า เพิ่นกินหมากเขียบหมากไม้ป่าเนาะ นี่เด้ <laughs> จ้าแหละเบิ่ง สิพาเบิ่งอันงัวต่างดาวต่างเดวนี่ อันนี้ นี่พี่น้องนี่ สะบัดไปไวๆ บ่ได้ให้เบิ่งบ่เฮ้ย หยุด อีบุญรอด อันเด้พี่น้อง มันรอดตาย แต่มันเป็นโรคอันหยังก็ลัมปีสกินนะเนาะ ดังกะวีกเวิร์กไปเบิด ให้กับมนุษย์ต่างดาวเลย หูกะกิดแหว่งเบิดเลย หลังจากนี้เพิ่นก็สิไปเกือไก่เนาะ เพิ่นจะเอางัวเข้าคอกเนาะ มาหลิ้นนำเพิ่นก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นเลย จ้า ไปเกือเป็ดเกือไก่บัดนี้ ถ่ายยายเหิมก่อน
โอ้ย มาถ่ายกูเห็น
ไก่แล้วหลายหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ไผอยากซื้อก็มาซื้อนี่ ซื้อไปต้ม ผู้สาวเด้อนี่เด้อ ไผสนใจก็สั่งจองได้ <laughs> โอ้ หานั่งก่อน โอ้ นั่งได้บ่เนาะนี่ ดีดดงเลย ผู้หน้าเป็ดก็อึกกระทึกอยู่ในคอกเพิ่นนะ ในกระสุมเพิ่นนะ ผู้ถืกขังนะก็จนว่าหงายหลัง หมุนอยากออกมา เกือเทื่อละจักถ้วยบัดนี้ก็เหิม หกถ้วย ใครต้องหำหลาย ไก่แล้วหลายๆ หยุบๆ กำลังเป็นรุ่น เป็นรุ่น รุ่นนี่มันสิใหญ่ขึ้นนะ งามบ่ช่วย เดี๋ยวเบิ่งไก่แล้วสิพาไปเบิ่งหมูแนวเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดพันธุ์ <laughs> พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น <laughs> สิ้นสิเหี่ยแล้วผู้ถือกล้องก็ บุกบัดนี้ บุบบุบบุบ พอปานว่า เหยียบกันตายพุ้นแล้วนี่ ให้ข้าวทหารพุ้นแล้วอันนี้นะ ซ้ำให้อาหารทหาร บุบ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  คราวเดียวเบิด เออ ว่าพื้นหัวเขาโกก อีแม่ก็เป็นว่า ว่าเอาอีหยังเทียนเทียนเทินๆ เป็นว่าเออเหิม บนบ่เห็นเว้าว่า มันอันนั้นก็บ่จัก ซ้ำบ่จัก พู้นเพิ่นไปเกือเป็ด อันนั้นก็เป็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่นผู้ ขังไว้ต่างหาก มันไข่ละบ่เอ้ยเฮิม
ผักแล้วเฮ้ย เป็ดลุงมัน พ่อมัน
เป็ดเฮาก็ยังเป็นแม่ตัวเดียวหนึ่ง ลงไปผ่าขาวจัดการ
มัวแต่สิเอามาตัดแนวเฮ้ย เขาไก่ได้ลูกของไอ้
มาเล่นเถียงยายเฮิม เถียงแม่ใหญ่เซียน พ่อใหญ่สิงเด้อนี่เด้อ บ่มีเวียกคักมาหลิ้น มื้อพักผ่อนเนาะ มื้อนี้นะ พักผ่อนพี่น้องเอ้ย ไปเกือหมูบัดนี้นะ ซับปะกอยหลายเด้อ โห้ยในใส่กะบ่เบิด
อ้าว เป็ดของ
คือบ่ให้หัวอาหารหมอนี่นะ จนคออันแอกๆ เข้า ก็เป็นตาแยงอยู่เด้อ เฮิม หาบัดกินนะว่ายุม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  ถิ่มลงถอน ผู้ ยังมีอีกบ่อยู่พุ้นนะ ยังอีกจุ่มหนึ่ง ตามมา ตามมา ยังอีกจุ่มหนึ่ง มันยังย่อยอันนั้นนะ คือได้วะ เออ เอาไปอ้อม บ่ได้ให้หัวอาหารบ่
พร้อมแต่หมูหัวอาหาร
ว่าใจร้ายแท้ ให้แต่หมูกิน
ไป ไป ไปเบิ่งหมูแนว ผู้เห็นบ่ล่ะ
บ่เกลือมันติ
ยังเลยมั้ง มื้อแลง 4 โมง
ไปเบิ่งหมูแนวลาว ลาวยังบ่เกลือแล้ววะ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ยาว มาเบิ่งนำกัน บ่อยากสิเว้า หาว่าคุย ฮันเด้ อันนี้พ่อพันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์ เฮ้อ หมูแขะพี่น้อง ตะแพง ตะแพง อีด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  เออ หมูแม่จักโตน้อยๆ นะ โตจ้อยๆ นี่หมูเถิกบ่ รอดบ่จักแล้วนี่น่ะ คือเป็นปิ่นๆ อยู่ไอ้เหิมนะ ก็อยากพอมัน อันนั้นนั่น เอื้อยมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเลยนี่ ปิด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  หมูหลอดนมนานใหญ่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เบิ่งแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ